เปิดคลิปอัยการอาวุโสตอกฝาโลงกรมที่ดิน อ้างการรถไฟมีหลักฐานไม่พอไม่ได้ ซ้ำร้ายอธิบดีส่อติดคุก
ส่วนวรรคที่แปดเนี่ยที่เป็นวรรคที่อธิบดีกรมที่ดินต้องอ่านมากๆนะครับ เพราะน่ะเขาเขียนไว้ในกรณีศาลมีคำพิพากษาอย่างไร ให้อธิบดีกรมที่ดินหรือเจ้าพนักงานปฏิบัติตามนั้น กว่าจะเป็นอธิบดีได้มันใช้เวลานานนะ และพ้นจากอธิบดีแล้วเนี่ยไม่เกินห้าปี พ้นจากตำแหน่งเกษียณไม่เกินห้าปีนะครับ เขาก็กล่าวโทษให้ปปชดำเนินคดีได้อย่าจบไม่สวยเลยครับ
ยังคงเป็นประเด็นที่จะต้องติดตามนะคะ นั่นก็คือการห้ำหั่นกันค่ะระหว่างพรรคเพื่อไทยที่คุมการรถไฟ แล้วก็พรรคภูมิใจไทยที่คุมกรมที่ดินนะคะ ต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็เปิดเกมสู้ทั้งที่ดินเขากระโดง แล้วก็ที่ดินสนามกอล์ฟอันพายกันอย่างดุเดือดค่ะ โดยเฉพาะที่ดินของการรถไฟนะคะ นั่นก็คือประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยต่างจับตามองอยู่ค่ะ เพราะว่าบนพื้นที่พิพาทนี้นะคะ มีที่ดินสำคัญของนายใหญ่บุรีรัมย์อยู่กว่า สองร้อย ไร่ค่ะ โดยทางด้านของกรมที่ดินค่ะก็มองว่าการรถไฟเนี่ยทอดทิ้งไม่หวงไม่กันไม่ได้อ้างสิทธิ์อะไรเลยมาแต่โบราณแล้ว เพิ่งมาอ้างเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีนี้เอง วันนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าการรถไฟเนี่ยจะเอาที่ดินไปทำอะไร มีประโยชน์ในโครงการสำคัญอะไรต่อสาธารณะ ก็ตอบไม่ได้ บอกแต่ว่ามันเป็นของฉันเท่านั้น นั่นก็เลยทำให้กรมที่ดินเนี่ยออกมาพูดว่าให้ทางด้านการรถไฟ หาหลักฐานมาให้เพียงพอก่อน จนเกิดการโต้เถียงกันไปมาจนถึงปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ แต่ล่าสุดนะคะทางด้านของนายปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสค่ะสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้เปิดเผยข้อมูลที่เรียกได้ว่าตอกย้ำว่าเฮ้ยกรมที่ดินจะมาพูดแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะว่าศาลฎีกาศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลปกครองกลางสั่งแล้ว โดยเฉพาะในวรรคแปดค่ะ ซึ่งท่านปรเมศวร์เนี่ยก็ได้ไล่กรมที่ดินกลับไปอ่านหลายรอบอย่างละเอียดหน่อย ซึ่งเป็นวรรคที่เขียนเอาไว้ชัดเจนค่ะว่าในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาอย่างไรก็ให้อธิบดีกรมที่ดินหรือเจ้าพนักงานปฏิบัติตามนั้น นั่นก็คือต้องเพิกถอนโฉนดที่ดินของราษฎรหรือของใครก็ตามออก แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นที่ดินของการรถไฟต้องปฏิบัติตาม เราลองมาดูคลิปบางช่วงบางตอนกันดีกว่าค่ะ
เขาก็โดนในที่สุดศาลมีคำพิพากษาแล้ว ทั้งศาลปกครองทั้งศาลฎีกาตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว ว่าที่ดินตรงบริเวณเขากระโดงนั้นเป็นที่ดินของการรถไฟ ทีนี้อธิบดีกรมที่ดินเนี่ยจะไปตั้งกรรมการตรวจสอบโดยอาศัยมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคที่หนึ่งในกรณีที่ออกโฉนดมาโดยไม่ชอบหรือออกโดยหลงผิดอะไรก็ตามใจให้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบซึ่งกรรมการจะตรวจสอบยังไงก็ไล่ตั้งแต่วรรคที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ส่วนวรรคที่แปดเนี่ยจะเป็นวรรคที่อธิบดีกรมที่ดินต้องอ่านมากๆนะครับเพราะน่ะเขาเขียนไว้ในกรณีศาลมีคำพิพากษาอย่างไร ให้อธิบดีกรมที่ดินหรือเจ้าพนักงานปฏิบัติตามนั้นนั่นก็คือต้องเพิกถอนโฉนดที่ดินของราษฎรหรือของใครก็ตามนะครับออกแล้วเปลี่ยนใหม่เป็นของที่ของการรถไฟ
นอกจากนี้นะคะทางด้านของท่านประเมศค่ะก็ยังได้ทิ้งท้ายนะคะฝากถึงอธิบดีกรมที่ดินค่ะที่เรียกได้ว่าน่าจะมีสะดุ้งกันทั้งกรมเลยทีเดียวค่ะลองไปฟังกันอีกทีค่ะว่าท่านประเมศเนี่ยพูดว่าอย่างไร
ต้องปฏิบัตินะครับการที่ท่านไปตั้งกรรมการสอบสวนจึงไม่มีอำนาจ มีอำนาจแค่เพียงสั่งเพิกถอนตามมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคที่แปด ผมจึงบอกว่าอธิบดีกรมที่ดินกำลังปฏิบัติหน้าที่อาจจะโดยไม่ชอบก็ได้นะ ทีนี้ไอ้คดีประเภทนี้นะผมไม่อยากครับผมไม่อยากให้ดำเนินคดีกับใครทั้งสิ้น กว่าจะเป็นอธิบดีได้มันใช้เวลานานนะ และพ้นจากอธิบดีแล้วเนี่ยไม่เกินห้าปีพ้นจากตำแหน่งเกษียณไม่เกินห้าปีนะครับ เขาก็กล่าวโทษให้ปปชดำเนินคดีได้อย่าจบไม่สวยเลยครับ ทางที่ดีท่านควรจะดำเนินการตามที่ศาลมีคำพิพากษา
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ